สวัสดีครับ YouTube ช่องKANNIKAจ้านะครับ เวลาอย่างนี้ก็คือช่วงบ่ายแล้วนะฮะแดดนี่เปรี้ยงๆเลยนะครับ ตะวันคล้อยหัวไปนิดเดียวครับ แต่ว่ามันมีความแรงของแดดนะฮะ แสงนั้นเจิดจ้าซะเหลือเกิน แมคโครนี่ทำงานยากครับวันนี้เจองานหินเลยแหละครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งครับทางขึ้นบ่อนี่มันไม่มี แรงให้ส่งมานะฮะ เรียกได้ว่า สุดๆเหมือนกันครับ มาดู360ขึ้นบ่อนะฮะ36เนี่ยขึ้นบ่อได้แบบชิวๆนะฮะ เพราะว่าตัว360เมื่อกี้นะครับ เลือกที่จะใช้ เขาเรียกว่าเหยียบตรงที่มัน เนินขึ้นมาแหละครับ ไม่เอาหลุมเมื่อกี้นะฮะ คล่อมลอยเลยนะครับ แล้วก็การออกตัวนั้นไกลกว่านะครับก็เลยมีแรงในการออกตัว ทีนี้เราก็มาลุ้นกับ เจ้าหัวปลาดุก ฟูโซ FN 2524คันนี้แหละครับ240แรงม้านะครับ ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน ปริมาณ อยู่ที่ราว 8-9 ตันนะครับเอาเกินนี้ไม่ได้ครับหนักล้วนๆหนักแน่นอนครับ งานหินแล้วฮะ มาต่อกันเลยนะครับมีฮีโน่นะฮะเมกา500มาเทียบข้างนะครับนี่ก็น่าจะได้ใกล้รอบแล้วแหละฮะ ใกล้รอบของการออกตัวนะครับกับบ่อดินตรงนี้โอ้ โหดโหดฮะ อ้าวสัญญาณมาแล้วครับ มาจับตาดูกันเลยครับ ว่าความท้าทายใหม่ที่เกิดขึ้นจะเป็นไงบ้าง24คันนี้ชอบหมดนะฮะ <laughs> เอาขอแรงกันมาสุดๆเลยครับ โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยมยอดครับไม่มีอะไรผิดพลาดฮะ24คันนี้ <laughs> ต่อกันเลยนะครับกับช็อตที่ ฮีโน่เมกา500นะฮะ กำลังจะขึ้นจากบ่อนะครับ งานหินอีกแล้วฮะคลิปนี้งานหินค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็มีเยอะครับ เพราะว่าในแต่ละช็อตแต่ละช็อตนั้นเนี่ยมันมีความท้าทายเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้านั้นจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เลยอยากให้ทาง FC ท่านผู้ชมด้วยนะครับ จับตาดูด้วยกันนะครับ ว่ามันมีความตื่นเต้น สนุกสนุกเร้าใจอย่างนี้แหละฮะ ได้รับสัญญาณแล้วนะครับ นี่ฮีโน่นะครับ <laughs> ไปแล้วครับยาวเลยฮะพี่น้อง อยากดูคันไหนต่อครับ เราจะได้ดูคัน300คันนี้แล้วฮะ FVZ นะครับ ออกจากบ่อคันนี้เนี่ยออกจากบ่อสนุกครับ เดี๋ยวจับตาดูตั้งแต่ตอนถอยเข้าเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็รับดินกับทางแคป ไม่ใช่ดินแล้วครับวันนี้หินเลยนะฮะ มีโอกาสนะครับมีโอกาสในการที่จะถ้าเหยียบพลาดนี่อันตรายเหมือนกันนะฮะ ผมชอบคันนี้แหละครับที่สุดเลย เพราะว่า รอบเครื่องเขานี่จัดที่สุดแล้วครับ ได้ข่าวว่าคันเร่งนี่ไป modify มานะฮะ กดเท่าไหร่นี่ไม่มีตัดนะครับ เพราะฉะนั้นการออกตัวเนี่ยมีกระโดดนะฮะ ฟังเสียงเลยครับ การงัดหินแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยฮะ ยากนะครับตักหินอย่างนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น ทีสุดท้ายแล้วครับ นี่คันนี้ออกตัวกันโหดเมื่อกี้นะครับนี่ก็มาแล้วครับอีกรอบหนึ่ง นี่ต้องเดินหน้าใหม่นะครับ ได้รับสัญญาณแล้วครับ FVZ 300 ครับ แหมเสียดายครับมองไม่ชัดเมื่อกี้ รถพระนี่มาบดบังซะก่อน ฟังเสียงนะครับจับตามองเลยฮะ โอ้ไปแล้วครับ พี่น้องครับเห็นอะไรไหมฮะส้มๆไม่กิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวอีกรอบเราไปผมพาไปดูนะครับ